จำไว้นะ กรรมมันอยู่ที่ผู้พูด ใครจะพูดอะไรก็ช่างเขา กรรมมันอยู่ที่ผู้พูด ไม่ใช่เรา ไม่ต้องไปรับมาใส่ใจ คำสอนโดย หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน อย่าให้คำของใครทำร้ายได้ คำพูดใครไม่จำคำใครเขา มาทำร้ายหมายมุ่ง ยุ่งใจเอา ใจเราเข้าใจตัว กลัวใครกัน จะดีได้ด้วยเราเฝ้าแต่สร้าง จะชั่วบ้างต่างทำ นำมานั้น อยู่ที่ตัวกลัวกรรม ทำดีกัน เราเท่านั้น มั่นในดีที่ควรทำ ใครว่าเราอย่าเอามาถือสา ใครจะว่าช่างเขาเราไม่สน จะดีชั่วอยู่ที่ตัวอย่ากังวล ไม่ใช่คน ใครเขาว่าเรามา อย่าไปทุกข์กังวลคำคนนัก ควรรู้จักจดจำทำสุขได้ ใครจะว่าช่างเขาไม่เศร้าใจ จะทุกข์ไปทำไม ใครว่าเรา วิธีรับมือคนที่ไม่ชอบ และเราก็ยังมีความสุขได้ หนึ่ง ทำความเข้าใจ ผู้ที่ทำตัวน่ารังเกียจ ส่วนใหญ่มักจะมีปัญหา และปฏิเสธที่จะแก้ไข หรือแม้แต่จะรับรู้ด้วยซ้ำ สาเหตุที่พวกเขาเกลียดคุณ อาจเป็นเพราะพวกเขารังเกียจตัวเอง เขาถึงรังเกียจคนอื่นไปด้วย สิ่งที่พวกเขาเกลียดจริงๆ และมันคือสิ่งที่พวกเขาแอบชื่นชอบในตัวคุณ หรืออิจฉาคุณนั่นเอง ดังนั้น พอพวกเขามีปัญหากับคุณ โปรดเข้าใจว่าไม่เกี่ยวอะไรกับคุณเลย แต่มันเป็นปัญหาของพวกเขาเอง พยายามอยู่ห่างๆคนเหล่านี้ และลองคิดในมุมของพวกเขา แทนที่จะรู้สึกเกลียด คุณอาจจะสงสารพวกเขาแทนก็ได้ สอง แสดงน้ำใจ บางทีอาจพูดง่าย แต่ทำยาก อย่างไรก็ตาม คุณควรมีน้ำใจ แม้แต่กับคนที่ไร้น้ำใจกับคุณ การแสดงน้ำใจ ไม่จำเป็นต้องสนใจว่า คุณจะได้รับผลตอบแทนมากน้อยแค่ไหน คุณไม่ควรไปตัดสินผู้อื่นจากคำพูดของพวกเขา แต่สิ่งที่พวกเขาปฏิบัติต่อคุณ คือสิ่งที่สะท้อนมุมมอง และพฤติกรรมของพวกเขาเอง คนไร้น้ำใจส่วนใหญ่ มักจะทำตัวไร้มารยาทกับตัวเอง ที่สำคัญยังลามถึงคนรอบข้างอีกด้วย สาม อวยพรให้เขาจากใจจริง ทุกคนไม่ว่าสูงส่งแค่ไหน ก็หนีคำวิจารณ์ หรือคำติฉินนินทาไม่พ้นหรอก ดังนั้น คุณอย่าคิดมากไปเลย จงเมินเฉยใส่พวกเขา และถ้าอวยพรให้เขาได้ ก็จงทำซะ คำสาปแช่ง หรือคำพูดร้ายๆ ก็จะย้อนกลับไปหาตัวผู้พูดเองนั่นแหละ หรือถ้าอวยพรให้เขาไปแล้ว พวกเขาไม่รับ เดี๋ยวคำอวยพรนั้น ก็จะวกกลับมาหาคุณ มีแต่ข้อดีเห็นไหมล่ะ สี่ เมินเฉยใส่ซะ คนเขาไม่ชอบอ่ะนะ พูดอะไรหรือทำอะไรให้ พวกเขาก็ยังไม่ชอบเราอยู่ดี ฉะนั้น อย่าไปใส่ใจเลย ทางที่ดีคือเราอย่าไปสนใจคำพูด หรือเก็บมันมาคิดให้รกสมอง ใช้ชีวิตของเราเองให้มีความสุขจะดีกว่า เพราะท้ายที่สุดแล้ว พวกเขาก็จะเห็นเองแหละ ว่าคุณน่ะ ไม่มีใครทำอะไรได้ ห้า อย่าไปจงเกลียดจงชัง ใครไม่ชอบเราก็อย่าไปโต้ตอบ เพราะไม่งั้น คุณอาจจะกลายเป็นคนน่ารังเกียจเสียเอง ให้อภัยพวกเขา อวยพรให้เขาจากใจจริง และอย่าลืมมีน้ำใจ และมอบความรักให้แก่พวกเขาด้วยล่ะ ข้อคิดเกี่ยวกับกรรมดีกรรมชั่ว และการให้ผลของกรรม หนึ่ง ผลจากกรรมดีมีจริง ผลจากกรรมชั่วก็มีจริง จงเชื่อว่า ทุกสิ่งที่คุณทำไม่มีวันสูญ และจะตามสนองคุณไป ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ไม่พบใดก็พบหนึ่ง ไม่เวลาใดก็เวลาหนึ่ง สอง เพียงแค่คิดดี นั่นก็เป็นกุศลแล้ว เพียงแค่คิดชั่ว นั่นก็เป็นอกุศลแล้ว จงหมั่นดูแลความคิดของตนอยู่เสมอ เพราะจุดเริ่มต้นของการกระทำมาจากความคิด ทันทีที่คิด กรรมเกิดขึ้นแล้ว ทันทีที่พูดและกระทำไปตามความคิดนั้น กรรมย่อมส่งผลโดยสมบูรณ์ สาม โกงเขามาหนึ่งบาท ต้องชดใช้หนึ่งล้านบาท ให้เขาไปหนึ่งบาท ได้กลับคืนมาหนึ่งล้านบาท ไม่ว่ากรรมดีกรรมชั่ว ย่อมส่งผลรุนแรงเป็นร้อยเท่าพันเท่า เชื่อเถอะว่า ไม่มีผลประโยชน์ใดที่คุ้มค่าพอจะให้เราลงมือ หรือทำความชั่วเลย สี่ เมื่อทำดี จงอย่าหวังสิ่งตอบแทน แม้แต่อานิสงส์จากผลบุญ อย่าทำดีเพื่อหวังรวย อย่าทำดีเพื่อหวังลาภ ยศ สรรเสริญ ขอให้คิดว่า เรากำลังทำดีเพื่อลดความตระหนี่ ละความโลภ ความโกรธ ความหลง และอัตตาตัวตน ห้า กรรมดีและกรรมชั่วนำมาหักลบกบหนี้กันไม่ได้ กรรมดีส่วนกรรมดี กรรมชั่วส่วนกรรมชั่ว แต่ถ้าเราทำความดีบ่อยๆ ผลจากกรรมดีย่อมหนุนนำ จากร้ายกลายเป็นดีได้ จากชีวิตที่ไม่ดี ก็ค่อยๆกลับมาเจริญรุ่งเรืองได้ เปรียบเหมือนผสมน้ำเกลือ ความเค็มคือความชั่ว ส่วนน้ำคือกรรมดี แม้เดิมทีจะมีรสเค็มจากเกลือ แต่เรามาหมั่นเติมน้ำบ่อยๆ เกลือไม่ได้หายไปไหน แต่สุดท้าย ความเค็มจะค่อยๆเจือจางไป ด้วยน้ำเปล่าที่เปรียบได้กับการทำความดี หก การกระทำบางอย่าง เป็นการสร้างกรรมดีและกรรมชั่ว ย่อมส่งผลทั้งร้ายและดี เช่นเมื่อจับปลามาฆ่าเพื่อทำกับข้าวให้แม่กิน ผลกรรมจากการฆ่าปลาย่อมเกิดขึ้น ผลกรรมจากการให้ข้าวให้น้ำแม่ ย่อมเกิดขึ้นเช่นกัน ถ้าเป็นไปได้ จงกระทำแต่กรรมที่มีเพียงผลบุญ อย่าทำกรรมที่ส่งผลบุญและบาปในคราวเดียว เจ็ด ชีวิตเป็นเช่นไร ชีวิตเกิดจากการผสมกรรมทั้งสามวาระ หนึ่ง กรรมในอดีตชาติ เปรียบเหมือนเมล็ดพันธุ์ สอง กรรมหรือการกระทำที่ผ่านมาในชาตินี้ เปรียบเหมือนการดูแลรดน้ำพรวนดิน สาม กรรมในขณะจิตนั้นๆ เปรียบเสมือนการเก็บพืชผลของต้นไม้ ถ้าได้เต็มเม็ดไม่ดี แต่การดูแลดี จะใส่ใจการเก็บเกี่ยว ก็ย่อมได้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจ แต่ถ้าได้เมล็ดพันธุ์ที่ไม่ดีมาแล้ว กลับไม่ใส่ใจดูแล ซ้ำยังเก็บผลผลิตแบบทิ้งๆขว้างๆ แม้เริ่มต้นดี แต่ท้ายที่สุดอาจจะไม่ได้อะไรเลย ชีวิตคนคนหนึ่ง จะร้ายจะดี ไม่ได้เป็นผลของกรรม วาระใดวาระหนึ่ง แต่เกิดจากผลกรรม และเหตุปัจจัยหลายๆวาระมารวมกัน แปด อดีตแก้ไม่ได้ แต่เราสามารถใช้เวลาในปัจจุบัน ในการสร้างกรรมดีๆใหม่ได้ ใครที่ชีวิตไม่ดีอย่าเพิ่งท้อ มันสร้างกรรมดีต่อไป ไม่ช้า กรรมดีจะส่งผลแน่นอน เก้า บางคนทำชั่ว แต่รู้ว่าได้ดี เพราะคำดีที่เคยทำเอาไว้ ในอดีตยังหนุนนำ หมดอานิสงส์จากกรรมดีเมื่อไร กรรมชั่วที่ทำไว้ ย่อมให้ผลเป็นวิบากอันตราย บางคนทำดีแทบตาย แต่ดูว่าไม่ดี นั่นก็เป็นเพราะเขาเคยสร้างกรรมชั่วมาก่อน มันสร้างกรรมดีต่อไป ไม่นานชีวิตย่อมดีขึ้นเป็นลำดับ สิบ ยามชีวิตกำลังขึ้น อย่าลำพอง เพราะเรายังมีผลจากการทำชั่วไล่ล่าอยู่ ขอให้ความดี ขอให้ใช้บุญต่อไปเรื่อยๆ ยามชีวิตกำลังย่ำแย่ อย่าได้ท้อแท้ เพราะคนเราย่อมมีกรรมทุกชนิด รอให้ผลอยู่ ยึดมั่นในความดี แล้วทำต่อไป วันหนึ่งกรรมดีที่เคยสร้างไว้ ย่อมให้ผลเป็นสิ่งดีๆตอบแทน สิบเอ็ด จงทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด เพราะเราไม่รู้บอกว่า ผลกรรมที่กำลังจะมาถึงตัวเราเร็วๆนี้ เป็นผลกรรมชนิดไหน ถ้าเรารับผิดชอบหน้าที่อย่างเต็มกำลัง ประกอบกับกรรมดีหนุนนำ ชีวิตย่อมพุ่งทะยานแบบก้าวกระโดด แต่ถ้าเรารับผิดชอบหน้าที่ที่ดีแล้ว แต่มีกรรมชั่วมาเบียดบัง อย่างน้อย ชีวิตของเราก็ไม่ย่ำแย่ไปเกินกว่า ไม่งอมืองอเท้าของเราเอง สิบสอง สัตว์โลกทุกตัวตน อยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม เป็นไปตามเงื่อนไขของกรรม ต่างคนต่างมีกรรม และวาระที่ต้องชดใช้กรรมเป็นของตนเอง กรรมเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น และหลายครั้ง บางอย่างในชีวิตอาจจะดูไม่ยุติธรรม แต่เชื่อเถอะว่า ระบบกรรมเป็นระบบที่ยุติธรรมยิ่งกว่าระบบใดๆในจักรวาล ชีวิตของเราที่เห็นเป็นชีวิตที่ยุติธรรม และเหมาะสมกับเราที่สุดแล้ว ทุกคนจะได้ในสิ่งที่เราควรได้ จะพบในสิ่งที่เราควรพบ ไม่ว่าชีวิตของเรากำลังเผชิญกับอะไรอยู่ จะความทุกข์หรือความสุข จะความเสื่อมโทรมหรือความเจริญรุ่งเรือง จงเผชิญหน้ากับทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเบิกบาน บางครั้งกรรมอาจส่งผลให้กับชีวิต ให้ต้องสูญเสียทรัพย์สมบัติ ผู้คน หรือแม้แต่เกิดทุกข์ภัยกับร่างกาย แต่กรรมไม่อาจส่งผลต่อใจที่อยู่เหนือสถานการณ์ได้ หนทางไปจากกรรมมีอยู่หนทางเดียว นั่นคือการฝึกใจของเราให้อยู่เหนือสถานการณ์ใดๆ ร้ายไม่หวั่นไหว ดีไม่ลำพอง ยกใจขึ้นเป็นผู้เห็นมิใช่ผู้เล่น เพ่งเข้าไปในความจริงว่า กายใจนี้ไม่ใช่เรา และไม่ใช่สิ่งที่เราควรสำคัญมั่นหมายว่า เป็นตัวเราของเรา เมื่อประจักษ์ความจริงข้อนี้แก่ตนเมื่อไร จิตย่อมสลัดทิ้งอัตตาตัวตน แม้กรรมมีอยู่ แต่ผู้รับกรรมย่อมไม่มีอีกต่อไป คำว่าตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน กับความหมายที่มักใช้กันผิด ชาวพุทธจำนวนมาก คุ้นเคยกันกับประโยคนี้พอสมควร เพราะเป็นบทบาทหนึ่งในคาถาหนึ่ง ที่พระบรมศาสดาตรัสเอาไว้ ดังบาลีว่า อัตตหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน แต่บางครั้งเราใช้คำตรัสนี้ในความหมายที่ผิดพลาดไป เพราะเราไม่ดูคำตรัสทั้งคาถา หรือที่มาของคาถานี้ จนทำให้นำคำตรัสนี้ไปใช้ผิดประเภท เช่นคำตรัสที่เป็นสภาวะ ไปใช้เป็นข้อปฏิบัติ คำตรัสที่เป็นส่วนผล กลับไปใช้ในส่วนเหตุ บาทแห่งคาถาสี่บาทเป็นหนึ่งคาถา ที่ว่าอัตหิอัตโนนาโถนี้ พระองค์ตรัสไว้ในหลายคาถา ยกตัวอย่างเช่นในคาถานี้ อัตหิอัตโนนาโถ โกหินาโถ ปโรสิยา อัตหิสุทันเตนะ นาถัง ละพติทุลังละพัง ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน บุคคลอื่นคือใครเล่า จะเป็นที่พึ่งได้ เพราะบุคคลที่ฝึกตนดีแล้ว ย่อมได้ที่พึ่งอันได้โดยยาก ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน บุคคลอื่นคือใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ สองบาทนี้เป็นสภาวะเป็นความจริง ไม่ใช่ข้อปฏิบัติ เมื่อยามที่ไปใช้เป็นข้อปฏิบัติ เช่นเห็นคนยากไร้ ก็บอกเขาว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ให้เขาช่วยเหลือตนเอง เพราะตนจำพวกพุทธพจน์นี้ว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ถ้าทุกคนยึดกันแบบนี้ และพากันปฏิบัติแบบนี้ สังคมก็เป็นแบบตัวใครตัวมัน เรามาดูสองบาทต่อมาว่า เพราะบุคคลที่ฝึกตนดีแล้ว ย่อมได้ที่พึ่งอันได้โดยยาก บาทต้นนั้นคือเหตุ ส่วนบาทสุดท้ายคือผล คือจะพึ่งตนเองได้นั้น จะต้องมีการฝึกตนเสียก่อน แล้วจึงได้ที่อันพึ่งบุคคล พึงได้โดยยาก โดยการฝึกตนก็ต้องอาศัยผู้อื่นมาช่วยให้ฝึกให้ เพราะมนุษย์เป็นสัตว์ที่อ่อนแอมาก เกิดมาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ต้องมีบุพการีคอยเลี้ยงดูสั่งสอน จึงสามารถเติบใหญ่ ดังนั้น การมีกัลยาณมิตรจึงเป็นสิ่งจำเป็น เด็กที่เกิดในครอบครัวที่บุพการีไม่เป็นกัลยาณมิตร จึงต้องตกลงสู่ที่ต่ำ มาดูภาพรวมของสังคมก็เช่นกัน บุพการีที่คอยดูแลประชาชน ไม่ว่าจะเป็นราชาก็ดี นายกรัฐมนตรีก็ดี ประธานาธิบดีก็ดี หรือผู้มีอำนาจใดๆในการบริหารประเทศ ก็ต้องจัดสรรเอื้ออำนวยสิ่งที่เป็นสัปปายะ เพื่อให้ถวยราษฎร์มีความสุขสวัสดิ์ในการดำเนินชีวิต มีความเป็นธรรมในสังคม จัดสรรทรัพยากรให้กระจายทั่วทั่ว นี่จึงเป็นการช่วยเหลือให้มีการฝึกตนได้ คราวนี้กลับมามองปัจเจกบุคคล ถึงแม้มีผู้ช่วยฝึก และโอกาสในการฝึก แต่ตนนั่นแหละที่ต้องฝึกตนเอง ใครก็ไม่สามารถมาทำให้ได้ ตรองดูก็เห็นจริง แม้เด็กทารกที่พ่อแม่คอยป้อนข้าวป้อนน้ำ กระทั่งส่งข้าวเข้าปากเพื่อเคี้ยวกลืน แต่ถ้าทารกนั้นไม่ยอมกลืน หรือฝืนบังคับให้กลืน แต่ระบบการย่อยอาหารไม่ทำงานก็ไม่สมบูรณ์ ดังนั้น แม้ว่าตนจะได้รับการฝึก ตนก็ต้องพึ่งตนเองในขั้นตอนสุดท้าย ดังพุทธพจน์สองบาทแรกที่ตัด ถึงสภาวะที่เป็นจริง คาถานี้จึงเป็นหลักความจริง และเหตุให้ถึงหลักความจริงนั้น โดยมียิ่งหย่อนตามลำดับขั้น ผู้ที่อยู่ในเพศฆราวาสก็ต้องฝึกตนเองด้วยการเล่าเรียนเขียนอ่าน เพื่อจะได้มีวิชาความรู้ทางโลกในการประกอบอาชีพ อันนำไปสู่การสร้างฐานะครอบครัว เพื่อให้ได้ประโยชน์ในปัจจุบัน ในขณะเดียวกันก็พัฒนาจิตใจให้มีพรหมวิหาร เป็นเครื่องอยู่ของจิตใจ โดยมีเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขา เป็นอาทิเพื่อการเกื้อกูลทั้งตนเอง ครอบครัว และสังคม สร้างโอกาสให้มีการพัฒนาผู้อื่น ให้ผู้ที่ด้อยโอกาส ได้มีโอกาสในการฝึกช่วยเหลือตนเอง จนนำเข้าไปสู่สภาวะการพึ่งตนเองได้ มีศรัทธาที่ถูกต้อง มีศีล มีจาคะ สละกิเลสตัณหา เครื่องร้อยรัด ที่ทำให้ตนเองตระหนี่ โลภ และเกิดกิเลสทั้งหลาย มีปัญญาที่เห็นแจ้งในสัจธรรมทั้งหลายเหล่านี้ เป็นเรื่องที่ใช้เวลามากในการฝึกตน จนอาจต้องข้ามภพข้ามชาติ อีกนานเท่าไหร่ ยากที่จะรู้ แต่สิ่งหนึ่งพึงระวังก็คือ อย่าโลภที่จะรีบนิพพาน ถ้าคิดว่าใช่ ศรัทธาที่ตั้งมั่นแล้ว ในพระรัตนตรัย ก็ก้าวไปตามทางที่พระองค์ชี้ทางบอก เรามีหน้าที่ฝึก แล้วเดิน ไม่ต้องหวังว่าเมื่อไรจะถึง หน้าที่ตนเองต่อสังคมและประเทศชาติ ต้องชัดเจน หน้าที่ตนเองต่อบุตร ภรรยา สามีอย่างไร ต้องชัดเจน หน้าที่ต่อตนเองเพื่อจุดหมายระดับใดก็ต้องชัด ตนยังต้องการการเสวยสุขในโลกนี้ และต่อต่อไปในภพหน้า ซึ่งหมายความคือ วนในวัฏฏะ ก็พึงปฏิบัติตามเหตุที่จะเป็น ถ้าตนยังมีกิจภาระหน้าที่ทางโลกที่ต้องรับผิดชอบอีกมาก ก็ต้องเข้าใจสภาวะนั้น ไม่ใช่อยากนิพพานในชาตินี้ โดยทอดทิ้งทุกอย่าง อย่างที่ตนมีหน้าที่ การกระทำเช่นนี้ก็ไม่หลุดพ้นจริง ยังติดอยู่ในกิเลส ความอยากที่จะหลุดพ้น ซ้ำยังทำร้ายบุคคลที่ใกล้ชิด ให้เกิดโทมนัส เหล่านี้ไม่ใช่ผู้แจ้งต่อธรรม ที่พระบรมศาสดาตรัสเอาไว้ การเข้าใจธรรมเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยเวลาจริงๆ ไม่อาจหวังโดยความโลภ โดยการเร่งด่วนได้ เมื่อเรามียอดแห่งกัลยาณมิตร คือพระบรมศาสดา มีสิ่งที่เป็นความจริงที่พระองค์ตรัสไว้ เราจึงต้องศึกษาและฟังธรรม ให้เข้าใจอย่างถ่องแท้จริงๆ และน้อมเข้ามาปฏิบัติที่เป็นการเข้าถึง เข้ามาที่ตนเอง ไม่ใช่ไปหาจากสถานที่ปฏิบัติธรรมที่ไหนๆ แม้จะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่มีสิ่งแวดล้อมเอื้อต่อความสงบ สุดท้ายก็ต้องตนเองที่เป็นที่พึ่งของตนเอง จิตไม่น้อมธรรม จะอยู่ที่สงบเพียงใดก็ไม่สมประสงค์ ดังนั้นพุทธพจน์คาถานี้จึงครบถ้วนสมบูรณ์ ทั้งการปฏิบัติเหตุ เพื่อยังผลที่ต้องการ จึงเป็นสิ่งที่สาธุชนหยิบยกพุทธพจน์ใดๆขึ้นมา ให้ตรองที่มาที่ไปให้ชัดเจน เป็นคำแนะนำ เป็นสภาวะธรรม เป็นข้อปฏิบัติ เป็นการฝึกตน หรือเป็นไปเพื่อสังคม ต้องชัดเจนในประเด็นต่างๆเหล่านี้ เพื่อป้องกันการเข้าใจผิด จนเป็นสาเหตุให้ถูกตำหนิติเตียน หรือการปฏิบัติผิดไปจากจุดประสงค์ของคำตรัสของพระบรมศาสดา